คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน สวัสดีจ้า แม่อุดร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้แม่มาให้ตำลาวบ่แม่
มาไปตำลาวหั่นล่ะ ลองเบิ่ง
ฝันดีบ่ค่ะ
ก็ว่าฝันดีอยู่ มันสิเป็นจั่งใด มันสิมาแบบใด
ฝันว่าจั่งใดล่ะแม่
ฝันว่าไข่ ไข่หยังคือลูกใหญ่แท้ มันบ่ มันแต่จริงมันสิเป็นไข่หน่วยนี่ หน่วยคือไข่ไก่เฮานี่เนาะ มันบ่เป็นจั่งซั้นเด้ ไข่น่ะมันลูกท่อพี้ไข่น่ะ ไข่น่ะลูกท่อพี้ไข่ ไข่ลูกไข่ใหญ่ เอามันไข่หยัง ไข่พ่อพญานาคบ่ ว่าซั่นเด้ ไข่มันใหญ่ มันบ่แม่นไข่น้อย มันไข่ใหญ่อีหลีนี่ กินเบิดเฮือนพุ้นน่ะว่าไข่หน่วย
เห็นไข่พญานาค
เห็นไข่จักแม่นไข่พญานาคหรือไข่หยัง แต่ว่ามันหน่วยใหญ่
โอ้ มันหน่วยใหญ่กว่าไข่ไก่เฮา
หน่วยใหญ่กว่าไข่ไก่พุ้นน่ะ
สีใดแม่ หน่วยไข่
เขียบพุ้นแหล้ว สีอันขาว
โอ้
มันหน่วยใหญ่หลาย สีขาว
บ่แม่นไข่หงส์ไข่ห่านบ่แม่
ใหญ่กว่านั้นอีก ใหญ่กว่าไข่หงส์ไข่ห่านอีก มันใหญ่อีหลีเลย บาดนี้ก็คือจันจิรานี่ล่ะ เบ้อ มันคือใหญ่แท้ว่าซั่นว่า จันจิราโดยเอามีดน่ะ เอามีดมาปาดไข่น่ะแหม ฟันไข่ลงจั่งซี้นะ มันก็แบะออกจั่งซี้นะ ไข่น่ะ ฟันไข่ลงก็แบะออก มันใหญ่แหม
จ้า
ฟันหน่วยบักอันส้มโอทองดีนั่นน่ะ บักทองดี ส่ำลูกทองดีน่ะ มันหน่วยใหญ่ไข่น่ะ
มันสุกบ่แม่ในหั่น
จักสุกบ่สุกแล้วผ่าออกมันก็ขาวแหม ผ่าออกมันก็เป็นขาวๆน่ะแหม ว้าย ไปผ่ามันเฮ็ดหยังบาดนี้ว่าซั่นแม่ว่า เอา หนูก็ผ่าเบิ่งตั๊วล่ะแม่ เพิ่นจะ มันจะว่าจั่งซี้นะ จันจิราว่านะ ผ่าออกมันเป็นขาวๆ แม่ก็ว่า เออ ผ่าแล้วก็เอาไว้หั่นล่ะ เอามาพี้ สิกินอยู่บ่ เออ บ่กินดอก อันจันจิราว่า โอ้ย ก็จักแม่นไข่หยัง มันก็ฟ้าวแต่สิไปผ่าออกเนาะ ว่าซั่นว่า <laughs> ไข่น่ะ
ลอยไข่แม่อุดรมาผ่าเลยบ่
เออ ไข่ <laughs> ฝันเห็นไข่ยังว่า ฝันเห็นไข่ ก็เลยว่า ห้วย มันสิบ่เป็น 40 บ่ ว่าซั่นดอกไข่น่ะ ไข่น่ะ แม่สิตีเป็น 40 หรือ 00 นี่ล่ะ
ไข่ใหญ่เนาะ
ไข่ใหญ่ เอามีดผ่าไข่
จ้า
มีดผ่าไข่ ตีเป็นหยัง 00 มันแบะออกจั่งซี้เรียงกันเนาะ ผ่าออกก็แบะจั่งซี้นะ มันแบะออกจั่งซี้เป็น 00 ตั๊ว
ค่ะ
400 บ่ สามตัว นั่นน่ะ
จ้า
เลขหามบ่ 40 50
ฝันว่าจันจิราลอยเอาไข่แม่อุดรมาปาด
แม่น
แบ่งครึ่ง ฝันมื้อคืนนี่บ่แม่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ไข่นั่นน่ะกองอยู่ ไข่น่ะ ไข่น่ะมันกองอยู่ได้หน่วยไข่น่ะ
จ้า มีหลายหน่วยบ่แม่
ก็มีหลายหน่วย ยังว่ามันกอง
แต่ว่าอันจันจิรามาปาดหน่วยหนึ่ง
มาปาดหน่วยหนึ่ง
อ๋อ
ไข่น่ะมันกองอยู่ไข่น่ะ แม่ก็เอามือไปซาวไข่ โอ้ย ไข่หยังคือหลายแท้ว่าซั่น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยว่าสิตีเป็น 40 50 นี่นะ
จ้า มันกลมเนาะ ไข่
มันม่นน่ะ มันกลมๆ น่ะ แม่ก็เลยสิตีเอาจั่งซี้
จ้า
บาดนี้ก็เอาอัน 20 นำ
20 เนาะ
00 ก็สิมี 20 ตั๊ว โอ้ย คันหัว แค่นั้นล่ะ
มื้อนี้ก็คือ แม่มักติดศูนย์
แม่น มักติดศูนย์
วิ่งได้บ่แม่
วิ่งก็วิ่ง วิ่งก็ได้ คนสิไปวิ่งน่ะ มักติดศูนย์ แน่ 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 อย่ามายัน อย่ามาดากมาตูด
<laughs>
ดากมาสุกกันนั้นได้หลาน
ฝันเรื่องเดียวนี่บ่แม่
ฝันแต่เรื่องเดียวนี่ล่ะ
แม่ได้จุดธูปขอเพิ่นอยู่บ่มื้อนี้
บ่ บ่มีธูป
บ่จุดเลยบ่มื้อนี้
บ่จุดเลย เว้าซื่อๆ นี่ล่ะ คันถืกก็คือถืก
แม่นบ่แม่
แม่น มาเป็น 40 50
มื้อนี้หน่อยโตเนาะ แม่นแม่ เอาซ้ำนั่นล่ะ แม่นแม่อุดรอยู่บ่มื้อนี้ คือหน่อยโตแท้
<laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะ ถืกก็ถืก บ่ถืกก็แล้ว
แม่นบ่แม่
แม่น มันแม่นคัก
แม่นคักเลย
แม่นคักเลย กลับมานอนแล้ว แม่นคัก เท่านั้นล่ะ
สามตัวนี่ให้ 400
เออ
เน้นตัวใดแม่ สองตัวนะ
สองตัวก็เน้น 20 กับ 00 ก็ 40
ก็บ่หลายดอกเนาะแม่เนาะ
ก็ 40 เท่านั้นล่ะ หลายอยู่บ่
บ่ ตัวเน้นเบิดซ้ำซะ
โอ้ย มันก็แม่นอันนั้น มันก็เน้นได้เด้นั่น 400 ก็เน้นเอาตัวนั้นเนาะ สามตัวแหม เดี๋ยวจะตัดให้เบิดเลยบ่
เอาแม่
นี่ 400 นี่แหม มันก็ 40 ก็ซื้อเอาเป็นไร นี่ก็ 20 น่ะก็ซื้อเอาเป็นไร
บ่หลายคู่เนาะมื้อนี้
เออ
แม่ให้ตำลาวซ้ำนี่
มันก็เอาซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้ให้มันได้ตำบักหุ่ง เออ
ไปตำลาวไปรายวันได้
ไปรายวันได้
ไปเอาอาหารกลางวันได้แม่นบ่แม่
ไปอาหารกลางวันได้ ไปซื้อปิ้งอันไก่ก็ได้ อาหารกลางวันมาซื้อตำบักหุ่ง เอาหันหัวขึ้นหรือหันลงล่ะนี่
หัน ถืกด้วยล่ะ
เออ คือว่า
ถืกละเนาะ
เออ
แคปไว้จดไว้เด้อพี่น้อง เป็นแนวทางแม่อุดรเนาะค่ะ
เลขมันตัวเดียวกันน่ะนะ อยู่ได้ดีล่ะ
ฝันดีเนาะ ฝันว่าเห็นหน่วยไข่หลายหน่วย
หน่วยไข่หลายหน่วย หน่วยไข่มันกองอยู่ ก็ให้ไปตีเอา หน่วยไข่น่ะมันกองกันอยู่ บ้านจันจิราเลยว่า เฮ้อ อันแม่อุดรก็ไปซาวไข่เนาะ เอามือนี่ไปซาวไข่ขึ้น ซาวไข่ขึ้น บ้านจันจิราเลยว่า ห้วย เบิ่งสิผ่าเบิ่ง เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาไปผ่า ผ่าหน่วยไข่น่ะ มันก็แบะออกคนละข้างไง ผ่าน่ะ บานผ่าน่ะบ่กิน แม่ก็เลยว่า เอามึงมาผ่าหยัง ผ่าคือบ่กิน ว่าซั่นว่าน่ะ เออ เอามานี่ คันผ่าบ่กินน่ะ เอามานี่ ว่าซั่นได้ว่าน่ะ นั่นล่ะ
เอาไปหยังบัดนี้
ก็เอามาหยัง ก็เอามากองไว้คือเก่า <laughs> เอามากองไว้คือเก่าหน่วยไข่น่ะ เออ
แคปหน้าจอไว้
แคปหน้าจอไปเด้อ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นี่ก็มันก็ตัดเอาอยู่ในนี่ล่ะนี่ 00 นี่จันจิรามาตัดให้อีก ย่านแต่บ่อันนี้
ตัดให้
ย่านแต่บ่คัก
ตัดให้ทุกตัวเลยเนาะ
ตัดให้ซื้อโตมันตัวเดียวมาตัดให้แล้วนะ <laughs> ย่านแต่บ่คักเว้ย
ค่ะ
เออ
ฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ
ฝัน โอ้ ฝันดิ ฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ นี่ล่ะ
จ้า เอา มื้อนี้ขอบคุณแนวทางแม่อุดรเนาะจ้า
เอาให้ถืกเด้อ
ขอบคุณ
พี่น้อง ค่ะ เอ้ย ให้ร่ำให้รวยเด้อ มันมีซ้ำนั่นล่ะ